นี่คาดว่าขาดตอน
เออจ่ายเบิ่ง
ขาดนะ
ขาดปะ
ขาด หน่อย
มึงเนี่ย
มันใหญ่เติบนะ
คือเริ่มมีนะ มีดิสิ โอ้ สิเจ้าไปเกิด คืออยู่ทางข้างนี้นะมีแต่ปะนี่นะ
อืมโอ้ย มาปั่นข้างเลย
อุ้ย
ภูมิเจ้าเด้
มึงดูคนมึงมีนะคือปะนี่นะ
เจ้าผ่ามันเมื่อมันได้ก่อน
เอาก็กอกมืออยู่ทางนั้นเลย
เย็นนะ
เออมือก็ได้นะ
นี่กินนี่
โอ้มาอยู่
เก็บเอาไว้กินนี่
ฮะ เป็นอะไรอันนี้นะ
บ่เลย
หมออยู่ไทยอะ แม่มันดีอยู่ฮันนะ
อืมนี่ก็อยู่ในลืบพวกนี้
เบิ่งทางนั้นนะมีบ่ นี่นะ
เพื่อนมึงมีแล้วไปโลด
ใส่มิด มีอะไร
มีน้ำดิ
อู้ จำแน่นมาดิฮะ
ไปค่อยๆค่อยๆแล้วมันเตะเด้ ฟังออกมาออกมาเลย
บุเป็นเอาละอันนี้นะ
หือ
ห้างก็แง่คือฟ้าจุดเนาะ
มันบ่เป็นยามมากนี่
อืม
แม่นเด้
โอ้ยหัวนะ เบิ่งมันแม่เลยนะ
โอ้หัก มันหนักพุ่นนะ
โอ้ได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 ้
มาโอ้
เอาเนาะ
บ่ได้บ่ได้เด้
โอ้นี่มันกัดหมดเนาะ
เอาเอา เอา ไม่ใช่ครับ
มันกัดหมดจริง
บ่ได้บ่ได้
นี่นี่นี่กองอยู่ขาเปื้ออยู่นี่เป็นเทว แม่นะ อ้าวจ่อยเอ้ย
โอ้ยใบโอ้บ่ได้ตกหมด เนี่ยนั่น
ตกเป็นอะไร
โอ้
มาตัวน้อยเดียว
ได้มาขึ้น
เอาวันนี้เจ้าเอาซะ
เก็บแม่มันก่อนไหม
หมดเลย
เก็บแม่มัน
ไปเฮ็ดเด้อ ได้เก็บสุดเลย ตรงนี้เลย
เอออันนี้
นี่ไหม
อ่านก็วิ่งก็วิ่ง
ส่งหลายซื่อเนาะ
ฮะ
บ่บ่มาเนาะ คือว่าสำเนียงไป
หืม
ถ้าตั้งสำเนียง
อ่าสำเนียง
ฟ้าอยู่จะดีหรอนี่
สั่งกับมันสัว
เป็นอะไรอะไร โอ้โหหักอีกแล้ว เจ้าอันนึงตัวไหม เออค่อยๆเอาฟ้าอยู่นี่นึงดูออกมามึงดู
บ่ถึงนะเขาใส่
ฮะ
บ่ถึงนะ
ต้องถึง อืมได้อยู่
อืมได้ได้ได้ ผ่าน
โอ้โหอันนี้เน้นอันนี้เฮ้ย
ผ่าน อันนี้ยังไม่
เป็นอะไรพี่น้อง
อันนี้จังคัก
เอาเอาเอารูปมาก่อน
ลงนี่นะ มาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ นี่ เอาแม่อันนี้นะไป
ขี้ที่นี่
มันบินได้ที่นี่บ่
โอ้ นิ้วจำนั่นแหละ
ได้กิน
หืม
ได้
มันกินดีนะลูกเนาะ
เดือนสิบเอ็ดนั่น มันก็เป็นนั่น
บ่แม่นบ่แม่นเดือนมาเนาะไอ้มันเนาะ
กินเลย
อ่ะบอกว่าก็ได้กิน
ก็จะสั่นเลย
มาสำนี้เลย
ซำนี้บ่มาเด้
หมดแล้วบ่
เบิ่งพื้นไหมเบิ่งพื้นกันไหม ไป
โอ้ย
บ่ได้บ่มีแล้ว
วันนี้
บ่มาบ่มา โอ้ก็เต็มฟ้าไว้เนาะ
มันจะคว้าทั้งสองวะ
สองสามภาค
สองฟ้า
ยังหลายอยู่ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ โอ้มันแขนเล็กเขาแล้วเบาะนี้นะ
ที่เตะไปแล้ว
มันแขนเล็กนะนะ
โอ้
อ๋อเชื่อไหม นี่ก็ไม่เอา
โอ้ยเอาพูดทางนี้ไหม
พอก็ไม่เอานี่ออกก็ไม่
เอาออกนี่
ว่ามันจะลูกมันจะตกให้หมดเลยนะ
อย่า
หาตื่นนะ ดีดี
เยี่ยมเดินเลี่ยนเนี่ย
ดีดีดีมือกู
เปิดมาเป็นอะไรพี่น้อง
อย่า
ชวด
คือเก่า
เจ้าเก่า
อ๋อ ของเคียง
เขียนเป็นสามกลุ่ม
โอ้ แต่ว่ายังเต็มหมดเลยไป
ฮะ
เครื่องกลาง
เป็นไข่บ่
ไข่ ไข่หมด แต่ว่า
อ่ะหมดละ
กินซัมเมอร์มันก็มีแต่ในนี้เท่านี้แหละ
ว่า ฮอดเดือนสิบนี่เนาะอย่ามากกว่านี้เลย
อันนี้เอาหรือเปล่า
เต็มเลย เบาๆแล้วทิมซะ
นี่ก็ออก
ทิมทิมทิม
นี่ก็เอา
นี่ก็ออก
เอา
เอาเบิด ออกมา
โอ้ยจ่อยเลย
นี่อีกนี่
มันหักไงเลย เบิ่งอีหยัง
เป็นอย่างนี้
มันเป็นอีหยังมัน
มันก็ฟัก
นี่ก็ออก
อ๋ออ๋อ
หมดแล้วติ หมดสำเนียงไหม
นี่ก็ออก
ยังไร
ยังก็นี่
โอ้มันจับแน่นแน่นว่าอย่างนี้มันจะหักคิดอยู่
ยังก็ได้ได้ได้ใช่ตัวเนาะ
เจ๊อะไร
บ่จงอะ มันเป็นกินหมดนะ
มันกินหมดละ
ในเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
เนาะ
อืมบ่สิทิ่มเด้อ
บ่ทิ่มติ
ยังอยู่ลุ่มยังเป็นเอาเบิด
มันเป็นยังพออิ่มมันนี่
กล้ากินกาปิ่นบ่
โอ้บ่ฮอดสิบโลเนาะ
เออ
หมดแล้ว
บ่ฮอด คันเดินมื้อนี้บางเทื่อเด้อมัน
มันมือมัน
มือมันหนาเนาะ
มันเป็นของเคียงนี้ตลอดเลยนะตัวนี้
โอ้ยคือเลยบ่เอาไอ้นี่
มันเว้าเรื่องเดือน
บ่เห็นเลย
โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้านี่อยากอยากว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนาะ
ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เดือนนั้น แม่นเลยเพิ่นเว้า เดือนเดือนเก้า
แม่นเอาบ่
เอาแล้วเนาะ เอาแล้วเนาะ หุบเอาเลยไหม
แม่นตัวแหงเก็บ
หุบเอาเลยไหมหุบกำมาเลยไหม
ต้องจะเป็นเรื่อง บ่ฟื้นง่ายนะ
กำแล้วนะ
อันนี้เนี่ยประโยชน์ได้บ่
ยังมีลูกมันอยู่นี่
ปลามันได้ไหม ห้อย ห้อยไอ้ไป
อือ
ห้อยไหมมีเหล็กลวดแล้วก็
มืดละ
อยู่ห้อยได้
หมดไป แม่บ่เอาออกมาวะ
เอาไหมนี่ ฮะ เกือบไหม
ไม่สิ แม่ปะหันเลยวะ
โอ้ จิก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 ขาบอันหนึ่ง
มือมือนี่คือปืนเนี่ยเนาะ
เอาที่แมวนะ ฮะ เอามาเก็บแม่สินะ
หุบมาแล้วไหม เจ้าก็หุบแล้ว
สิตักมาเฮ้ยนะ
เอาแม่ก่อน
เออขอโทษนะ นี่
ลูกมันก็ยัง
เนี่ยปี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 นะก็ไปอยู่นั้นนะกัน
โอ้แม่นะเอาแม่
เอาลูกนี่
อืม
นี่ค่อยเขายังถามหาค่อยอยู่คนนี้ เขายังถามหาค่อยนะกรรมการ
เฮ้เจ้าลักหนึ่งเท่า
บ่รักเด้ เจ้านายบอก
หมดซะบัดนี้นะ
พอแล้ว